จากรูปขันธ์กายในกาย ไปเกิดในนามขันธ์ทั้งสาม นั่นก็คือสัญญานามขันธ์ สังขารนามขันธ์ และเวทนานามขันธ์นะครับ พอสัตว์ระลึกได้ว่าไม่ได้อยู่ในกำหนดหลักข้อปฏิบัติที่พุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนเราสั่งสอนนะครับ ก็ดับจากนามขันธ์ทั้งสามมาเกิดที่รูปขันธ์ นั่นก็คือลมนะครับ ก็มาดูลม สัตว์ก็มาดูลมหายใจ เข้าและออกของขันธ์ห้าต่อไปนะครับ อันนี้ในช่วงเริ่มฝึกนะครับ สัตว์ดูลมหายใจเข้าออกของขันธ์ห้านะครับ ก็จะเผลอดับจากลมบ้างนะครับ ไปเกิดในเวทนาบ้าง พอสัตว์ระลึกได้ว่าไม่ได้มองลมหายใจนะครับ ก็ดับจากสัญญา ดับจากเวทนานามขันธ์ ก็มาเกิดที่รูปขันธ์ก็คือลม ทำได้สักพักหนึ่ง สัตว์ก็เผลอนะครับ เพราะดวงจิตก็จะเกิดการคิดปรุงแต่ง การไปรับรู้ในเรื่องชีวิตประจำวันที่ผ่านมา เพราะอดีตที่ผ่านมาก็คือสัญญานามขันธ์แต่ละวันทำอะไรบ้าง หรือก่อนที่จะปฏิบัติธรรมภาวนานี้ทำอะไรบ้างนะครับ ดวงจิตก็ไปรับรู้เรื่องในอดีตที่ผ่านมา พอสัตว์ระลึกได้ว่าไม่ได้ดูลมหายใจนะครับ ก็ดับจากอดีตก็คือสัญญานามขันธ์มาเกิดที่รูปขันธ์ก็คือลมนะครับ ก็ทำไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ดวงจิตก็เผลอ ดับจากลมไปเกิดในสังขาร นามขันธ์ ก็คิดปรุงแต่งในเรื่องอนาคต สัตว์เป็นผู้ที่ยึดติดในวิญญาณและดวงจิตนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะแยกออกจากวิญญาณและดวงจิตได้ วิญญาณและดวงจิต นั้นก็คือนามขันธ์ที่สำคัญนะครับ ที่สัตว์มายึดดวงจิตนะครับ และดวงจิตก็จะไปรับรู้ในสี่ขันธ์ในรูปขันธ์นะครับ ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ซึ่งดวงจิตก็มีคำนิยามตามที่พุทธองค์ได้กล่าวมา ก็คือ